ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำที่น้ำจุนอันเนื่องมาจากพระาราชดำรินะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องการบริหารจัดการน้ำจากกรมชลประทานครับ การให้ท้องถิ่นและประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำถือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกรมชลประทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งเก็บน้ำที่มีศักยภาพในการเก็บกักน้ำในปริมาณสูงมีพื้นที่อ่างเก็บน้ำครอบคลุมหลายพื้นที่และมีราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำเป็นจำนวนมากอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำน้ำจูนจังหวัดพยาวซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยในปัจจุบันแหล่งน้ำแห่งนี้สามารถเก็บกักน้ำได้สูงสุดถึง1 1 4สนลูกบาทเมตรพื้นที่รับประโยชน์กว่า10,000ไร่ครอบคลุมมพื้้นที่่ถึง15หูบา ถือเป็นแหล่งน้ําที่มีความสําคัญและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่เป็นอย่างมากจึงจําเป็นต้องมีการพูรณาการทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการน้ํา mm hmm. เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้าได้อย่างยั่งยืนและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดก่อนที่ยังไม่มีโครงการอ่านเก็บน้้ำน้ำจูนตัวนี้ครับปริมาณน้ําจูนที่ไหลผ่านเนี่ยก็จะไหลลงสูุ่่มน้ําอิงซึ่งน้ําอิงนี่ครับต้นน้ํามาจากตัวอําเภอแม่ใจจากหนองเล็งทรายไหลผ่านคว้านพยา จากควานพเยาเนี่ยก็จะไหลเข้าเขตอำเภอจุนเพื่อจะไหลลงที่ลำน้ำอิงที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเพื่อไหลลงสู่น้ำโขงเพราะนั้นเมื่อเราไม่มีอ่างเก็บน้ําตัวนี้ครับก็จะทําให้ในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็จะประสบปัญหาในเรื่องของน้ําสําหรับในเรื่องของการเกษตรแต่วันนี้ครับเรายืนยันได้ว่ากรมชุมพทานได้เนินการก,ารก่อสร้างสนองโครงการพระราชำริแล้วทําให้พี่น้องได้มีน้ําใช้สําหรับในเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะทั้งในฤดูฝนและในฤดูแล้แงทําให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้เสริม ทำให้มีความชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรได้ดีขึ้นครับผมสาหรับในเรื่องของการ ส่งน้ําให้กับพื้นที่นะครับอย่งยางไรก็แล้วแต่ครับทางโครงการชุมทานพยาก็ยังคงเน้นในเรื่องของการบริหารน้ําอย่างมีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกลุ่มเกษตรกรก็ดีแล้วก็การทํางานเนี่ยร่วมประสานกับทางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสําคัญที่สุดก็คือเราจะมีกลุ่มผู้ใช้น้ําได้มาคอยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ําร่วมกับทางพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ เจ้าที่ของกุมผู้ชานเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นแค่พี่เลี้ยงเหมือนกับเป็นโค้ดนะครับเพราะฉะนั้นการทํางานในอนาคตข้างหน้าต่อจากนี้ไปกลุมชู้ชมทานก็จะมีภารกิจในเรื่องของการบริหารจัดการน้ําร่วมกับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ครับอาเมื่อก่อนนี่คลองระบายน้าของเขานี่ มันเป็นคูดินครับส่งน้ำไปบ่ทั่วบ่ถึงเจ้านาของทุกทตี่ทุกแห่งนี่ก่อเดือดร้อนมีปัญหานักครับพะเอาปล่อยน้ำไปนี่บ่ทั่วบ่ถึงตั้งแต่ทางสมบฐานเปิ้นเล็งหันความดีเปิ้นก็มาช่วยส่งเสริมสร้างของคูดินคอนกรีตเดี๋ยวนี้รู้สึกดีใจครับมูเจ้านาเปิ้นฮิปปี้ว่าน้ำส่งถึงทั่วถึงกันดีใจครับที่ก็ กอทั้งชนมาทานหรือทั้งหน่วยงานของทางหน่วยราชการที่เป็นน้าชม่จยอ้างจุนของเฮานะครับเดี๋ยวนี้เฮาก็สบายใจครับเบาใจแฮมจัดนักและก็น้ำเฮาก็เรียกเก็บ นอกเหนือจากการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่การเกษตรได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วอ่างเก็บน้ำน้ำจุนยังเป็นแหล่งน้ำที่ส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการเพราะพันธุ์สัตว์น้ำของกรมประมงอีกทั้งยังเป็นแหล่งน้ำเสริมให้กับการประปาส่วนภูมิภาคนำไปผลิตเป็นน้ำประปาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของราษฎรในพื้นที่ทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ในทุกมิติอีกด้วย